หา 5 อย่างเนาะอันดับแรกนะคะ เรื่องของสไลด์นะคะ บางท่านมีเรื่องของการทำสไลด์ที่ เขาเรียกว่าที่สวยงามนะคะ อยากจะทำสไลด์ที่สวยงามและก็น่าสนใจนะคะ ปัญหาที่1เนาะบางคนก็บอกว่าสไลด์เนี่ยจะทำยังไงให้เข้าใจง่ายให้กระชับนะคะ ทุกท่านลองดูสไลด์อาจารย์นะคะ สไลด์อาจารย์ก็จะเขาเรียกว่า ตัวหนังสือน้อยนะคะ แต่เน้นกระชับข้อความง่ายแล้วก็ เขาเรียกว่ามี key point เพื่อให้นักเทรนเนอร์นะคะ นักผู้เข้าอบรมเนี่ยง่ายเนาะแล้วก็2ท่านจะมี ปัญหาเรื่องของการจัดทำเอกสารนะคะ Handout เนี่ยคู่มือต่างๆเขาเรียกว่า บางอย่างเนี่ยผู้เข้าอบรมต้องการ Handout เนาะแต่ว่า เยอะเกินไปก็ดูไม่ทัน น้อยเกินไปก็ดูแล้วมันเขาเรียกว่าอาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องเหล่านี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การออกแบบเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ก่อนใช้ AI เนี่ยอาจารย์คิดว่าการออกแบบสำคัญที่สุด ถ้าเราออกแบบเป็นกำหนดเนื้อหาเป็นกำหนดผลลัพธ์เป็นก็ให้ทำให้เรามีคำสั่งเขาเรียกว่าพร้อมเนาะในการสั่ง AI เนี่ยให้ ตอบสนองความต้องการของเรามากที่สุด ซึ่งอาจารย์คิดว่าตรงนี้แหละเป็น keyword สำคัญนะคะสำหรับนัก HR อย่างพวกเรา นักเทรนเนอร์อย่างพวกเราเรื่องของการฝึกอบรมเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของประเมินผลค่ะ ประเมินผลก็ ขั้นตอนการออกแบบของพวกเราเนี่ยมันควรจะมีการประเมินผลค่ะทุกท่าน แล้วก็การวัดผลว่าเราจะมีการทดสอบวัดผลที่มันสอดคล้องกับหลักสูตรของเรายังไงบ้างเนาะสุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดทำรายงานผล และนำเสนอผู้บริหาร อาจารย์แชร์นิดนึงนะคะ การสรุปผลเนี่ยค่ะ การสรุปผลตรงเนี้ย ขออนุญาต pointer เนาะการสรุปผลตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยการสรุปผลตรงเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าส่วนมากเนี่ยที่อาจารย์บรรยายมาเนี่ยค่ะเขาก็จะถามเราว่าหลังจากฝึกอบรมแล้วเนี่ย ผู้ฝึกอบรมได้อะไร เสร็จแล้วหลังจากฝึกอบรมแล้วเนี่ย เขาจะนำประโยชน์ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แล้วเราจะวัดผลยังไง ซึ่งตรงเนี้ยสำคัญนะคะทุกท่านสำคัญมาก เพราะผู้บริหารอ่านโจทย์อ่านรายงานเราแค่หน้าถึง2หน้าก็จะสามารถนำ ผลการฝึกอบรมที่เราออกแบบตรงเนี้ยไปประยุกต์ใช้แล้วก็ต่อยอดได้ อีกทั้งสรุปผลการฝึกอบรมเนี่ยเราจะต้องตอบโจทย์ได้ว่า ROI นะคะเขาเรียกว่า ROI เขาเรียกว่า ภาษาเราเขาเรียกว่าจุดคุ้มทุนเนาะจุดคุ้มทุนในการฝึกอบรมแต่ละหลักสูตรเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติจัดฝึกอบรมหลักสูตรหนึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณ 35,000 ถึง 40,000 บาท ทีนี้เนี่ยคำถามคือผู้บริหารจะถามท่านแล้วว่า ROI หลังจากฝึกอบรมเนี่ย ท่านจะสามารถคืนทุนให้กับ บริษัทได้เท่าไหร่ หรือผู้ฝึกอบรมเองเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อองค์กรได้เท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะ ซึ่งจะทำให้นักจัดฝึกอบรมหรือเทรนเนอร์ต่างๆเนี่ยสามารถจัดฝึกอบรมได้ เวลาของงบประมาณเนาะจัดอบรมได้จะผู้บริหารจะอนุมัติได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งเป็น guideline นะคะ ในการ follow up หลังการฝึกอบรมเนาะอันนี้คือ ปัญหาที่หนึ่งที่ HR นักฝึกอบรมจะเจอนะคะเนาะ โอเค ถัดมานะคะ เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่าสไลด์ ต่อไป โอเค